สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alpha Golf Academy นะครับ วันนี้อยู่กับผมโปรอลันครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง setup อย่างไรให้มีประสิทธิภาพนะครับ setup ประกอบไปด้วย 4 part หลัก นั่นก็คือ ความกว้างของเท้า มุมพับลำตัว การย่อเข่า และมุมข้อมือของและแขนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ความกว้างที่เหมาะสมที่สุดนะครับคือขนาดความกว้างเท่าหัวไหล่นะครับแต่อาจจะมีนักกอล์ฟมือใหม่บางท่านเนี่ยยังคงสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่ยืนกว้างกว่าหัวไหล่แล้วทำไมเราไม่สมควรที่จะยืนแคบกว่าหัวไหล่นะครับเดี๋ยวผมจะมาขอสาธิตให้ดูก่อนเริ่มจากยืนกว้างกว่าหัวไหล่ก่อนนะครับ เวลาเรายืนกว้างกว่าหัวไหล่เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเวลาเราทำการ backswing หรือขึ้นไม้นะครับสะโพกผมเนี่ยจะขยับได้ค่อนข้างน้อยนะครับหรือว่าขยับได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับซึ่งในเคสนี้ก็คือเราจะไม่สามารถสร้างพลังได้มากพอเนื่องจากแรงบิดของเรามีน้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการยืนแคบกันบ้าง เวลาผมยืนแคบกว่าหัวไหล่แล้วผมทำการ backswing ขึ้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวผมเนี่ยน้ำหนักของผมเนี่ยจะล้นออกไปทางด้านขวานะครับทำให้ตอนผม downswing ลงมา ผมมีเปอร์เซ็นต์ที่จะตีโดนหลังลูกได้ค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราไม่สมควรที่จะยืนกว้างหรือยืนแคบกว่าหัวไหล่นะครับเดี๋ยวเราไปดูใน part ที่ 2 กันครับ ในส่วนของ part นี้นะครับผมขออนุญาตมาทำการสาธิตให้ดูเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องมุมพับลำตัวนะครับสำหรับนักกอล์ฟมือใหม่ท่านใดที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับมุมพับลำตัวไม่แน่ใจว่าตัวเองพับลำตัวได้อยู่ในมุมที่ถูกต้องแล้วหรือยังนะครับสามารถลุกขึ้นมาและทำตามผมได้เลยครับ เริ่มจากการที่ผมอยากให้ทุกคนนะครับยืนความกว้างของขาเท่าหัวไหล่นะครับยืนตัวตรงเอามือฝ่ามือเราเนี่ยแปะไว้ตรงหน้าตักของตัวเองแล้วค่อยๆดันก้นไปข้างหลังจนกระทั่งนิ้วกลางของเราเนี่ย เหนือหัวเข่าเล็กน้อยแค่นี้เราก็จะได้มุมพับลำตัวที่เหมาะสมแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราพับลำตัวน้อยจนเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น เวลาเราพับลำตัวน้อยจนเกินไปนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่ลูกตั้งอยู่บนพื้นนะครับลูกไม่ได้ลอยอยู่ในอากาศเวลาเราพับลำตัวน้อยจนเกินไปเวลาเราขึ้น backswing ไม้จะอยู่ในมุมที่ค่อนข้างรอบพอเวลาผมกลับมาเนี่ย ผมจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะตีโดนหัวลูกได้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วถ้าเกิดเรา ยืนพับลำตัวมากจนเกินไปบ้างล่ะ เวลาผมยืนพับลำตัวมากจนเกินไปแล้วผมทำการ backswing ขึ้นนะครับสังเกตได้ว่าตัวผมเนี่ยจะค่อนข้างติดนะครับ พอเวลาที่ตัวผมค่อนข้างติดแล้วเนี่ย ผมจะไม่สามารถสร้างระยะได้อย่างเต็มที่นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ทำไมเราสมควรจะพับมุมลำตัวให้อยู่ในมุมที่เหมาะสมนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน part ที่ 3 กันบ้างครับไป ในส่วนของ part นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้จุด checkpoint ง่ายๆ เพียงแค่มีรองเท้าผ้าใบคู่เดียวก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ เริ่มจากการที่ผมจะให้เอา 2 สิ่งที่ผมเพิ่งกล่าวไปมาผสมกันก่อนนั่นก็คือความกว้างของเท้าที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็มุมพับลำตัว ที่เหมาะสมนะครับ ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าเรายืนทิ้งเข่าหรือย่อเข่าในมุมที่ดีแล้ว ให้สังเกตที่เชือกรองเท้านะครับ เวลาที่เราทิ้งเข่าลงไปเนี่ยผมอยากให้ บังประมาณครึ่งเชือกรองเท้าพอดีนะครับ อันนี้ก็จะได้การย่อเข่าที่เหมาะสมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราย่อมากเกินไปล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เวลาผมทำการ ยืนย่อเข่ามากจนเกินไป สังเกตว่าน้ำหนักของตัวผมเนี่ยจะไปอยู่ตรงส้นเท้าค่อนข้างเยอะ เวลาผมทำการ backswing ขึ้นนะครับ จะมี 2 อาการที่ตามมานั่นก็คือ 1. ไม้เข้าไปข้างหลังกับ 2 คือร่างกายผมเนี่ยจะค่อนข้างติดนะครับ จะทำให้ผมขยับตัวค่อนข้างยากนะครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของ part ที่ 4 กันบ้างครับ มาถึงใน part สุดท้ายนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับมุมข้อมือและมุมของแขนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ checkpoint ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเริ่มจากการนำ3สิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปมา ผสมกันก่อนนะครับ ก็คือความกว้างของเท้า แล้วก็มุมพับลำตัวการทิ้งเข่านะครับหลังจากนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับ ลองทิ้งมือลงมาตามสบายๆเลย แล้วค่อย เอามือจับไม้กอล์ฟนะครับ จะสังเกตได้ว่า checkpoint แรกของเราเนี่ยคือมุมตัดระหว่าง2มือนะครับ จะต้องลากเป็นเส้นตรงขึ้นมา อยู่ประมาณแนวคางนะครับ อันนี้คือ checkpoint แรก สำหรับ checkpoint ที่2นะครับ เราจะสังเกตได้ว่ารักแร้ของเราเนี่ยเส้นตรงนี้ จะวิ่งตรงผ่านหัวเข่าไปพอดี อันนี้จะเป็น checkpoint ที่2นะครับ ก็จะเป็น2 checkpoint ง่ายๆเพียงแค่มีกระจกก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมหวังว่าจะช่วยให้คุณผู้ชมเล่นกอล์ฟได้อย่างมีความสุขและสนุกมากขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมโปรอลันนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ